ร้านอาหารคลีนทั่วไปใน Delivery หรือว่าตามที่เขาขายอะค่ะ ราคาค่อนข้างสูง อาจจะแบบ เจ็ดแปดสิบ ถึง
Oh no.
ร้อยบวกบวกไปเลยต่อหนึ่งมื้อ อือหือ อ๋อมันแซ่บมาก ไปซวบเลย อือหือ อร่อยมาก มันมีความเปรี้ยว หวาน เค็มที่ลงตัวมาก ฉันรู้แล้วเธอฉันลืมอะไร Milk Nattchanee Hi Hi welcome back to my channel ค่ะสาวๆ จะบอกว่าคลิปนี้นะคะมีน้องๆ เพื่อนๆ request กันมาเยอะมากว่า พี่มินคะช่วยแชร์อาหารที่ทำง่ายๆสำหรับเด็กหอหน่อยได้ไหมคะ ยิ่งใครนะคะที่ทำอาหารไม่เป็นแล้วมินบอกเลยว่าดูคลิปนี้รับรองว่าทำได้ทุกคนเพราะมันง่ายมาก สิ่งที่เราจะต้องหาซื้ออยู่ในร้านสะดวกซื้อทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้มินมีมาให้เพื่อนๆนะคะ ทั้งหมด สี่ เมนูเป็นเมนูคาว สาม เมนู แล้วก็เมนูของหวาน หนึ่ง เมนูค่ะ บอกเลยว่าง่ายอร่อยทำได้ทุกคนแน่นอน แต่ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสำหรับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เนี่ยฉันต้องการลดไขมันฉันจะต้องกินอาหารแพงๆแน่เลย แล้วทุกคนลองดูนะคะ ร้านอาหารคลีนทั่วไปใน Delivery หรือว่าตามที่เขาขายอะค่ะ ราคาค่อนข้างสูง อาจจะแบบ เจ็ดแปดสิบ ถึง
Oh no.
ร้อยบวกบวกไปเลยต่อหนึ่งมื้อ ซึ่งวันนี้นะคะบอกเลยตกต่อมื้อนะ ไม่เกิน สามสิบ บาทค่ะทำง่ายอาหารคลีนไม่จำเป็นว่าจะต้องทานแพงนะคะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีหุ่นและสุขภาพที่ดีได้ค่ะ ไปค่ะ เราไปดูเมนูที่ทำในวันนี้กันเลยค่ะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้ค่ะ หนึ่งเลยลาบทูน่า สอง ยำไข่ต้ม สาม อกไก่กับน้ำพริกแซลมอนค่ะ และสุดท้ายกรีกโยเกิร์ต banana choc ค่ะ สิ่งที่เพื่อนจะต้องไปซื้อนั่นก็คือนี่เลยอกไก่นะคะ ข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ กล้วยหอมค่ะ กาโนล่า กรีกโยเกิร์ต ทูน่าในน้ำแร่ค่ะ สุดท้ายไข่ต้มค่ะ ไปค่ะ เราไปทำเมนูกันเลยค่ะ
มาค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มทำเมนูแรกเลยนะคะ นั่นก็คือลาบทูน่านั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใส่น้ำปลาที่เรามีได้เลยนะคะ แต่มินชอบใช้ตัวนี้มากนะคะ หอยเป๋าฮื้อหอมมากๆ แล้วก็ไม่ได้เค็มมากด้วยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ พอเราใส่น้ำปลาเสร็จแล้วนะ ให้เพื่อนๆใส่นี่นะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ สามารถเพิ่มความเปรี้ยวได้ตามความชอบได้เลยค่ะเพิ่มความเปรี้ยวเรียบร้อยเราก็จะมาใส่นี้เลยค่ะพริกป่นกันค่ะ เพิ่มความแซ่บจากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนะคะ ทุกคนตามความชอบได้เลยค่ะ คนๆให้เข้ากันค่ะนะลองชิมดูนะคะว่าชอบรสชาติแบบไหนแต่มินขอเพิ่มความหวานนิดนึงค่ะ ด้วยน้ำตาลดอกมะพร้าวผงของทางโคโค่นินะคะ ทุกคนเพื่อจะได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวแท้นะคะ ทุกคนของโคโค่นินะคะดัชนีน้ำตาลต่ำมากต่ำกว่าน้ำผึ้งอีกค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ คนๆให้เข้ากันค่ะ และทูน่าที่มินใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นทูน่าสเต็กในน้ำแร่ค่ะ ทุกคนไม่เอาน้ำเกลือไม่เอาน้ำมันนะคะ เอาในน้ำแร่เท่านั้นค่ะ เราก็จะตักมาแค่เฉพาะเนื้อปลาทูน่าค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่หมดกระป๋องได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่หมดก็สามารถแบ่งครึ่งเอาไว้กินมื้อถัดไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าสาวๆคนไหนต้องการเพิ่มโปรตีนนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งกระป๋องจุกๆไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ รวมไปถึงหอมแดงค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ทุกคนบอกเลยตอนนี้ว่ามันหอมมาก ทำง่ายมากๆค่ะ และข้าวในวันนี้นะคะ เราจะใช้ข้าวกล้องหอมมะลิค่ะในเซเว่นได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยมินจะทานข้าวแค่ครึ่งกระปุกเท่านั้นค่ะทุกคน แล้วเราก็เสิร์ฟด้วยนี่เลยค่ะ ลาบทูน่าของเรานะคะ ที่สำคัญในมื้อของเรานะคะ ควรจะต้องมีผักด้วย เพื่อจะทำให้เราเนี่ยอิ่มท้องมากยิ่งขึ้น แล้วก็ healthy มากๆด้วยค่ะทุกคน นี่เสร็จแล้วค่ะ เมนูแรกทำง่ายมาก มาต่อที่เมนูที่สองกันเลยค่ะ ยำไข่ต้มคลีนบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยค่ะทุกคน วันนี้นะคะมินจะใช้ไข่ต้มนะคะ ในเซเว่นนี่แหละค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ฟองนะคะ แต่ถ้าใครไม่อิ่มสามารถใช้เป็น สี่ ฟองได้เลยค่ะทุกคน ไข่หนึ่งใบนะคะ จะให้ปริมาณโปรตีนนะคะ อยู่ประมาณเจ็ดกรัมนะคะ มาเริ่มทำขั้นตอนการยำเลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำปลาตัวเดิมของเราเลยนะคะ จากนั้นค่ะทุกคนเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลดอกมะพร้าวโคโคนี้เช่นเคยค่ะ อร่อยกลมกล่อมลงตัวดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ไปได้ตามความชอบได้เลยนะคะ มินจะเป็นคนชอบกินแบบว่ากลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวนำหวานตามนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดนะทุกคน แต่อันนี้มินลืมใส่พริกเห็นไหมคะ เพื่อนๆสามารถใส่พริกขี้หนูไปได้เลยนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ราดลงบนไข่ต้มของเราได้เลยเมนูนี้บอกเลยว่าทำง่ายจริงๆค่ะทุกคนและที่สำคัญคือขาดไม่ได้นั่นก็คือผักนั่นเองนะคะ เราควรจะต้องกินผักในทุกๆมื้ออย่างที่มินบอกค่ะ เห็นไหมแค่นี้ง่ายมากๆค่ะ ยำไข่ต้มคลีนของเราเสร็จแล้วค่ะ มาต่อที่เมนูคาวเมนูสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คืออกไก่นุ่มนะคะ กับน้ำพริกซังกุงนั่นเองค่ะ ซึ่งอกไก่ก็หาซื้อในเซเว่นได้เลยนะคะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียง แต่ไคลแม็กซ์นั่นก็คือนี่ค่ะ เราจะทานกับน้ำพริกซังกุงแซลมอนกิมจิ ทุกคนตัวนี้เป็นน้ำพริกแบรนด์มินเองนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ขายดีมากๆทั้งใน Shopee แล้วก็ TikTok นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ทอดไม่มันไร้แป้งไร้น้ำตาลไม่มีชูรส และก็โปรตีนจุกๆจากแซลมอนค่ะทุกคน ลงตัวมาก ง่ายมากๆ รับรองว่าคุณจะกินอาหารคลีนได้แบบไม่เบื่อเลยละค่ะ และเมนูสุดท้ายของเราค่ะ นั่นก็คือขนมหวานนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆค่ะ เป็นเมนูที่มินทานบ่อยมาก นั่นก็คือนี่ค่ะ โยเกิร์ตนะคะ มินใช้โยเกิร์ตตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าให้แคลอรี่ที่ค่อนข้างต่ำ แล้วก็น้ำตาลต่ำที่สุดในบรรดาโยเกิร์ตที่มีแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนหนึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะเพิ่มผลไม้ด้วยนี่เลย กล้วยหอมค่ะทุกคนมี carb นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือยังมีวิตามินต่างๆด้วยนะ เวลาช่วงบ่ายหิวๆก็เอาเมนูนี้มาทานได้เลย หรือใครที่เป็นประจำเดือนรู้สึกโหยของหวานมินบอกเลยค่ะ เมนูนี้เอาอยู่ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ใส่กราโนล่านะคะของ Diamond Grains มินเป็นคนชอบกินรสช็อกโกแลตมากก็เลยจะชอบเมนูนี้เป็นพิเศษค่ะ เพื่อนๆนะคะลองเอาเมนูนี้ขนมหวานง่ายๆแบบนี้ไปทำตามกันดูนะคะ บอกเลยว่าฟินมากแม่
ตาดานี่ค่ะสี่เมนูของเราเป็นไงคะง่ายไหมใครทำอาหารไม่เป็นสามารถทำตามมินได้แน่นอนค่ะมาค่ะเรามาชิมกันเลยค่ะทุกคนเริ่มต้นที่เมนูแรกค่ะลาบทูน่าของเรานะคะนี่เป็นไง น่าอีทไหมเออมาลองชิมกันเลยค่ะสังเกตนะคะในแต่ละเมนูของมินเนี่ยมีทั้งโปรตีนแล้วก็ carb รวมถึงไฟเบอร์คือผักนั่นเองค่ะทุกเมนูนะคะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการกะอาหารนะคะตอนที่มินใส่ข้าวค่ะกะง่ายๆเลยนะคะประมาณหนึ่งกำปั้นส่วนโปรตีนค่ะประมาณหนึ่งฝ่ามือเรานะคะแล้วก็ผักครึ่งจานไปเลยค่ะนี่คือวิธีการกะสัดส่วนการทานอาหารของมินค่ะมามาลองชิมกันค่ะ อือหือ อ๋อมันแซ่บมากใครที่แบบว่าคุณมินคะเบื่ออาหารคลีนมากเลยลองทำเมนูนี้ดูนะคะอือหือ อืมทานผักด้วยค่ะ อืม มาต่อที่เมนูที่สองของเรากันเลยค่ะนั่นก็คือยำไข่ต้มค่ะ ถ้าใครนะคะกลัวว่าจะไม่อิ่มสามารถเพิ่มไข่เป็นสามฟองได้เลยนะคะแม่เราดูไข่สินี่มาค่ะลองชิมกัน อืม อืมมันมีความเปรี้ยวหวานเค็มที่ลงตัวมาก ฉันรู้แล้วเธอฉันลืมอะไรฉันลืมใส่พริกจ้าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แต่ตอนทำยำควรจะใส่พริกด้วยนะมันจะได้แบบว่าแซ่บๆนะคะ นี่ หืม อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆอ่ะทำง่ายมากค่ะ อืม ต่อมาค่ะมาจานนี้เธอง่ายจริงอะไรจริงนะคะมีแค่อกไก่แล้วก็น้ำพริกซังกุงแซลมอนกิมจิของทางโคโคนินะคะตัวนี้เลยค่ะตาดานี่ค่ะน้ำพริกซังกุงแซลมอนกิมจินะคะตัวนี้บอกเลยว่าไม่ทอดไม่มันไร้แป้งไร้น้ำตาลไม่มีส่วนผสมของผงชูรสค่ะ ไม่ทอดไม่มันไร้แป้งไร้น้ำตาลไม่มีส่วนผสมของผงชูรสค่ะ ซึ่งน้ำพริกของทางโคโคนินะคะไม่ได้มีแค่แซลมอนกิมจินะคะยังมีน้ำพริกอกไก่ซอสทาบาสโกแล้วก็น้ำพริกเห็ดกิมจิแซ่บด้วยค่ะอร่อยมากมาเรามาลองชิมกันค่ะอืมอกไก่ แล้วก็น้ำพริกแซลมอนกิมจิเมนูนี้ง่ายมากทุกคนในวันเร่งรีบแล้วคือจบเลยนะคะมีแค่น้ำพริกนะมาลองชิมกันค่ะ อืม ทุกคนจะบอกว่าอกไก่กับน้ำพริกมันเข้ากันมากแล้วน้ำพริกนะคะมีความแซ่บเพราะว่าอันเนี้ยมินทานเป็นสูตรเผ็ดซีดนะคะใครจะทานสูตรเผ็ดน้อยก็มีนะเธอน้ำพริกมันหอมแซลมอนมาก อือหือ เป็นเจ้าของแบรนด์ที่กินของตัวเองทุกวันจริงๆอ่ะขอดอกจันเจ็ดร้อยตัวให้กับคนที่ยังไม่เคยทานนะคะขอบอกเลยว่าระวังกินหนึ่งกระปุกหมดภายในหนึ่งมื้อมีอยู่จริงเพราะว่ามินก็เป็นและลูกค้ามินก็เป็นเช่นกันค่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะน้ำพริกของเราไม่อ้วนค่ะเพราะว่ามันไม่ทอดนั่นเอง เย้ไปลองชิมเมนูสุดท้ายกันค่ะนี่ค่ะกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ใช่ไหมคะแต่เราจะกินเมนูหวานยังไงให้เราไม่อ้วนก็ต้องยกให้น้องคนนี้เลยค่ะกรีกโยเกิร์ต banana choco ค่ะเรามาลองชิมกันเลยค่ะเธอเป็นเมนูที่ฉันกินบ่อยมากนี่ค่ะไปซวบเลย อือหือ อร่อยมากแล้วถ้าเป็นโยเกิร์ตแบบกรีกโยเกิร์ตแบบเย็นๆนะมันจะเข้ากันมากค่ะสาวๆคนไหนที่ติดขนมหวานนะคะทำเมนูนี้ทานเลยค่ะที่สำคัญช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยค่ะ นี่นะคะก็เป็นสี่เมนูที่ใครๆก็ทำได้หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้แล้วก็ไปทำตามมินกันด้วยนะใครทำตามมินแล้วอย่าลืมแท็กมาอวดกันใน Instagram ของมินด้วยนะคะฝากติดตาม อี พี สอง ไว้ด้วยนะคะจะมาแจกสูตรอาหารลดน้ำหนักให้กับเพื่อนๆทำง่ายทำได้จริงไม่แพงค่ะฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้มินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย